ส้มตำสูตรยายนีนะคะ ก็จะมีพริกแห้งแล้วก็พริกสดด้วย ใส่หลายๆ พริกแห้งนะจ้า เอาแค่นี้แหละ อุ๊ย เผ็ดมาก มันจะไม่ไหว เผ็ดมาก มันจะไม่ไหวจ้า ก่อนอื่นเราก็จะมาลวกเส้นก่อน เดี๋ยวค่อยตำ ลวกเส้นเฝอ เส้นเฝอยายนีเอามาจากปากเซ เอาแค่นี้แหละ กินไม่หมด อันนี้คือเส้นเฝอจ้า เขาบอกว่ามันแข็ง เส้นเฝอนี่ มันก็หน่อยแท้ เอาส่ำนี้แหละ มันจะกินข้าวอยู่ เส้นเฝอมันแข็ง ไม่ก็กินข้าว อันนี้ก็สาหร่ายเลย ไม่ต้อง อะไรบ้างเนี่ย ปลา มันจะได้เส้นแข็ง จบแล้ว ส้มตำ เครื่องส้มตำ เอาตำก่อนเนาะ ตำก่อนเนาะ ตำส้มตำก่อนนะคะ ไหว ไหว แล้วก่อนอื่นต้องใส่มะเขือเทศก่อน สำลัก ว้าย ทำไมกระเด็นจังเลย โอ๊ย มันใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่ ก็เลยไม่ได้ใส่ สูตรเราไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ ยายนีไม่ชอบกินเปรี้ยวเท่าไหร่ กินแบบพอดีแต่ไม่เปรี้ยวมาก น่าจะไม่เปรี้ยว ใส่อีกหน่อยนึง เรามาปรุงกันนะคะ ชูรส น้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อย เราไม่ชอบหวานเท่าไหร่ แป้งนัว แป้งนัวค่ะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แต่เราก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะ ปลาร้า ปลาร้าเราจะใส่สองสูตรนะคะ ของพี่ไหมกับของแม่สิริพร แต่เราก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์กันหรอก แต่เราชอบเฉยๆ นี่ จวดลงไปอะ จวดลงไปจ้า มีอะไรกระถินใส่เมื่อวาน นี่ไงกระถิน ส้มตำซื้อ เส้นมะละกอซื้อมาจากตลาดใหญ่ ไม่มีน้ำเลย ไม่ค่อยมี น้ำไม่มี เห็นไหม หน้าตาก็จะออกแบบนี้ จิ้มก่อน อร่อยยัง ยังไม่นัว เปรี้ยว ปลาร้า ปลาร้าเข้าไป ไม่ต้องใส่น้ำปลาหรอก จิ้มอ่ะ แต่เราต้องเปรี้ยว คนที่ชอบเปรี้ยวเนาะ ไม่นัวเลย แต่ว่าเค็มบาดเนี่ย แล้ว เสร็จแล้วใส่ปูด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ปู ต้องใส่เลย อันนี้คือปูดองนะคะ ไม่ต้องสีกหรอก ก็ใส่อีกก้อนโซ่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อีกก้อนโซ่ โอ้ ลงไป ยั่วๆ แล้วก็ใส่เส้นเฝอลาว เส้นเฝอที่บอกเมื่อกี้ เส้นเฝอลาว ใส่ผัก ใส่ถั่วงอกด้วย มีถั่วงอกค่ะ โอ้ย จามไปเลยไม่รู้ ไม่รู้กินอะไรก็จาม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้ ยัง อันนี้ด้วย นี่ต้องชี้น้ำ อันนี้ค่ะ เนี่ย จะต่อ จะต่อใส่ อันนี้ส้ม อันนี้เสือร้องไห้คืนนี้ โอ้ย มีข้าวเหนียวเยอะด้วย ดูอะ สบายดี วันนี้เราจะมากินส้มตำกันอีกนะคะ ส้มตำแดงปากเซค่ะ ก็จะมีอะไรนะ มีเส้น อันนั้นเส้นเฝอลาว เส้นเฝอลาว แล้วก็มีเสือร้องไห้ แล้วก็มีส้มหมูมาจากลาวเหมือนกัน แล้วก็จะมีผักคะ ถั่วงอกด้วยเห็นไหม แล้วก็ต้นหอม แล้วก็สลัดนะคะ เราจะมากินกันนะคะวันนี้ กินทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้ง มาใส่นะ มีปะคะ มีปูนาด้วยนะคะ ปูนา อร่อย นี่เส้นเฝอ เส้นเฝอปากเซ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าเส้นเล็ก เส้นหมี่ เอาไม่ใช่ เส้นเฝอ เส้นเฝอปากเซ ห่อแบบนี้อร่อย เอาเส้นรอเขาไปไหนหมดแล้ว เส้นหมูเขาเนี่ย กินแบบนี้ค่ะ
ไปแล้วนะคะ
แซ่บนะ แซ่บนัว ต้นหอม ไอ้บางคนก็ไปเลยหมดแล้ว แค่นี้แหละค่ะ ฝากติดตามช่องยายนีด้วยนะคะ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สบายดี ภาษาลาวก็สบายดีจ้า